สวัสดีนะทุกคนวันนี้พวกเราอยู่ในเกม Only Up Top นี่นะทุกคน มาเริ่มกันเลย มาดูกันว่าเกมนี้เป็นไง
ใช่แล้ว เรียกเพิ่งแข่งกันอยู่เฉยๆเราจะปีนตึกกัน เราเพลงโคตรดังเลย
ดีดิ มา
เออเข้ากัน
วิกระโดดได้ครั้งเดียวด้วย โอเคทุกคนมาเราจะคง loading ก่อน หืมแหม
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ตัวสี่เหลี่ยมชา
แบบเห็นป่ะมินดี้ตรงนั้นนะพองปีนตึกอ่ะเธอเห็นป่ะ
ใช่แล้วอุ้ยดูดิมีไก่เลย เราต้องไปถึงตรงสุดนู
นี่อย่าเพิ่งมาตรง่นี้ก่อนเราจะนับถึงสามในการแข่งขันไปที่
น
Only Up นะโอเค
โอเค
ไปสู่ขั้นบนนะ ก็คือเกมนี้ชื่อว่า Only Up แล้วเป้าหมายก็คือขึ้นไปให้ขึ้นไปบนสุด
สูงที่สุด
ซึ่งทุกคนจะมีอุปสรรคมากมายก็ มาเริ่มกันเลย
มาเริ่ม
สาม สองหนึ่งไป
สองหนึ่งเริ่ม
อืม เธอเผลอกดวิ่งทีหลังเหรอ รีบไปละ
เผลอเหรอ
No no
เสียวว่าดูดิ เราห้ามแพ้นะทุกคน
ไม่ยังไงอ่ะโอเค โย โย
อันไง
อืม โย
ตรงนี้หรอคืออะไร อันไง
อืม
อย่านะคงอย่า อย่าทำให้เราเร่งสปีดดิ
เดินดีกว่ากลัว <laughs> วิ่งละรีบไปรีบไป
นี่มันน่ากลัว
<laughs>
แล้วคงถ้าเกิดเราอยู่ตรงนี้จริงๆนะเราตกก่อนแน่
เราไม่ขึ้นไปถ้าเกิดยังมีชีวิตจ่ริง
มันลื น
โย่ นี่ตายแล้วมีรถไฟด้วยเหรอสองพันห้าสิบเก้าชีช นะ สถานีรถไฟ
ไม่น่ากลัว น่ากลัวไม่เอาไม่เอาไม่เอา อุ้ยตอนนี้เลยขึ้นมาตรงนี้เลยโอ้โหเราคงไปตรงนั้นแหละ
ต้องไปทางนี้ฮะ
สองพัน ห้าสิบเก้าโอ้โหเกินเกินละ
รีบไปรีบไปแล้ว ช็อปมีอะไรบ้าง Gravity Coil ไม่เอา โกง
เฮ้ย ต้องไปแล้ว
ไป อ๋อนี่เราเห็นมินดี้หัวโล้นจำใสมาก เราจะพยายามอยู่ตรงเหล็กเพราะเราไม่อยากเสี่ยง
ใช่บอกเลย โอเคเรามาตรงนี้ละ วินคงอยู่ตรงนั้นเนอะ
ตรงนี้เนาะ อือหืออือ โอ้โห ชีช
ไม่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 
ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง
ไม่น่ากลัวมาก ทุกคนไม่อยากมาอยู่ตรงนี้เลยไม่
เราจะช้าแต่เมื่อเราหล่นอ่ะต้องมีคนใดคนหนึ่งหล่นอีกคนหนึ่งถึงจะไปข้างหน้า
ไม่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 
บรอมเด เราทำยังไงอ่ะ
ว่าทะลีเหรอ เฮ้ยดูดิทุกคน ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้แล้ว
บร
ไม่นะกลัว อุ้ยเจอช้างด้วย ช้างมาอยู่ตรงนี้ อืม
บร
ตรงนี้ เราอยู่ตรงนี้ละ โอ้โห ขึ้นบันได ขึ้นบันได อุ้ยดูมีผู้หญิงด้วย น่ากลัว เหมือนจริงเลยอะดูดิ เหมือนจริงเลย เฮ้ย แปลว่าจริงๆแล้วเราตัวจิ๋วเท่านี้เหรอเฮ้ย
อืม
ใช่เลยอะมือก็ใช่ดูมือ ดูรอย ดูรอยยับก่อน เนี่ยเหมือนภาพถ่ายจริงแล้วก็เอามาปั้นเลย น่าจะปั้นมานั้นอะไปดีกว่า
โอเค
นี่อะไรน่ะ
ไม่
ไม่เดินลงไปหรอก
เราชนะมันไม่ได้หรอก
ดูดิ เฮ้ยถ่ายรูปดีกว่า
เบรอ ไม่เอ้ย โย ไม่ เราชนะมันไม่ได้หรอก
อีกมุมหนึ่ง จะพิสูจว่าเราทำแบบนี้เองเล่นๆ ยากอะทุกคนดูดิ เจะเป็นจริงเราลื่นล้มไปตั้งนานแล้วนะ หรือว่าอาจจะรอดไม่พื้นมันต้องฝืดไงถึงจะรอด ถ้าเกิดไม่ฝืดนี่ตายก่อน ไม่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  วิได้ด้วย เสียวหล่นมากเลยตอนนี้ โอ้ขึ้นมาตรงนี้ได้ด้วย น่ากลัว ไม่เกือบหล่น Only up นะทุกคนไม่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  ไอ บ๊ายบาย